หลังจากโควิดหยุดสามงวดก็งวดนี้เป็นงวดเริ่ม งวดเริ่มที่จะมีข้อมูลย้อนหลังยี่สิบปีก็เลยผมไปนั่งถอดปีที่แล้วนะมันมันพลาดไปนิดหนึ่ง ถามว่าพลาดเยอะไหมก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันสามตัวเราเอาไม่ได้ ทีนี้เราพยายามใจเย็นว่าเขาจะคืออะไรเนี่ยพยายามแก้โจทย์อยู่ แต่บังเอิญมันก็น่าน่าคิดเพราะว่าตัวตรงที่ผมถอดนี่คือ มันเป็นหนึ่งหลักแสนด้วยก็เลยน่านั่งคิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ออกศูนย์หนึ่งสองเนาะ อืม เราคิดว่าเราน่าจะทำได้อะไรสักอย่างอยู่หรอก คิดว่านะแต่ไม่รู้จะได้ไม่ได้แต่ว่าพยายามนะพยายามจะให้ได้ ถ้าได้ผมก็จะบอกเลยนะ คืออาจจะมาพร้อมกันกับแปลปกเลยไม่เกินสองวันนี้นะ ขอเวลาสักนิด ที่อาพร รัชจากเยอรมันจะโอเยอรมันก็อยู่ประมาณประมาณ เราเที่ยงเยอรมันก็เช้า
คนละครึ่งทาง
ละครึ่งทางว่ะ ขอสองตัวล่างฝั่งฝั่งนะอยากได้อีกเลยเนาะ โอ้งงนะตัวอีกล่างงงมากนะเพราะว่าเขาเดินไปที่เดิมหมดนะ ดูหลักสิบเขาจะเดิน เดินไปที่เก่าอ่ะมันไปยากอยู่นะ มันอ่านตัวหน้ายากเพราะว่าหนึ่งเขาเดินมาเหมือนเดิมคือ เขาใช้แบบเขาไม่ได้ใช้เยอะ หวยเจ็ดงวดนี่เขาจะออกห้าหลักสิบก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เห็นไหม เลขไม่ไปไหนมาไหนเลยศูนย์คือใช้เยอะมากสี่ตัว ห้าสองตัวหนึ่งครั้งหนึ่งนะไปในเจ็ดหกงวดเจ็ดงวดเนี่ย นี่เราจะอ่านเขาว่าเขาจะไปอะไรแบบนี้นี่ก็เลยต้องพยายามนั่งคิดใจเย็นมากเลยนะ เราจะทำได้หรือเปล่า
แต่ถ้าไปตรงๆตามรูปงามๆก็ได้นะ
นะครับว่าถ้าจะดูรูปเนาะผมก็จับ
ได้ บอกเลยว่ารูปเนี่ยมีตัวไหนบ้างก็ได้จะดูเลยว่า อืม
ชุมชน
มดแดง
บ้านดินมดแดงตำบลโคกตูม
เออ
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นชุมชน
ตูม
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะที่
เครื่องปั้นเหรอ
มีเครื่องปั้น
มัน มันเป็นวิสาหกิจไหม
และเออหมู่บ้านรัฐวิสาหกิจอะไรแบบนี้
อ่าวิสาหกิจ
วิสาหกิจชุมชนเออ่
ใช ครับ
วิสาหกิจชุมชน นะครับซึ่งจะมีของกองสลากก็ไปหนุนอยู่แล้ว
ครับ
มีงบไปให้จัดสรรการทำอะไรนี้ เขาจะมีการปั้นดินเหนียวเขาจะมีตลาด จะปั้นรูปมดนะเป็นโจชูโรงหน่อยมดนะมดก็มีหกขานะเป็นต้น
ครับ มดหกขา
ที่เขาวาดมามีหกขา
แต่จริงๆมันมีกี่ขามด
ไม่รู้ผมก็ว่าน่าจะหกเนี่ยแหละ
ต้องจับมดมาดูสักตัว
ผมก็ไปดูแล้ว
แมลงมีหก
หก
มีหก
แต่แมลงมีแปดนะ
มีแปดแมลงมีแปด
เป็นแมงแมงหก
มดมด
แมงเป็นมดเหรอ
มดแดง
มดแดงเป็นแมงแล้วบอกหกขา
เพราะเขามีเลี้ยงไข่เหรอเลี้ยงไข่มดแดง
แล้วตุ๊กตามีสี่ตัวเอาแบบนี้
ตุ๊กตาสี่ตัว
อ่า
ตุ๊กตาสี่ตัว
อืม
คนสามคน
คนสามคน
ที่เด่นชัดแล้วก็จะมีกล่องสี่เหลี่ยมสองกล่อง
กล่องสี่เหลี่ยมสองกล่อง
เป็นกล่องอะไรมันเลยมีผู้หญิงนี่แหละมันมีโจทย์ คือทุกครั้งที่ขวดโหลอะไรก็จะอยู่ข้างล่างนะไอ้ที่เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนบางวันนี้ มีผู้หญิงปั้น
วนวน
ปั้นเหมือนกับอ่างเหมือนอะไรเนี่ยเป็นดินเหนียวอ่ะกลมๆอ่ะ
มันเหมือน เหมือน ถ้าเคย
วนวนวน
ผมผมเคยทานมันจะเป็นแก้วใส่กาแฟ
วน
ใส่กาแฟใส่น้ำใส่อะไร
เหมือนอะไรเนี่ยแหละเหมือนแก้วเหมือนอ่างอะไรประมาณ
เหมือนแจกันน่ะเหมือนแจกันน่ะลักษณะอย่างนั้น
นั้น ก็เลยโอ้สงสัยศูนย์ขึ้นบนหรือเปล่านะเบื้องต้นเดานะ
อืม
เดาไปก่อน ถ้าศูนย์ยังมาอีกก็น่าจะขึ้นบนครับ แต่เดี๋ยวขอขอเวลาคิดก่อนว่าจะวางอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเด่นมากคือมดสองตัว
มด
ทำไมผมต้องจับนี่เลขนี้
อืม
เพราะเอาตามตรงเลย มด มดก็หกขา
ขา
ครับ
ตุ๊กตาสี่ตัวนะ
ครับ
อยู่ในเป้าที่เรามองว่าเป็นแบบตื้นๆนะ
อืม
ไม่ได้คิดอะไรมากอะอยู่ประมาณนี้
อืม <laughs> มด
มดสี่ขาเอ้ยมดหก
มด
มด <laughs>
ขา มดหกขา
อ่า
มีตุ๊กตาสี่ตัวแล้วมีกล่องสี่เหลี่ยมสองอัน
อ่าดูรูปดูรูปดูรูป มีมดอยู่สองตัว มีคนอยู่สามคน แล้วก็อะไรนะรูปปั้นแจกันหรือเปล่า
มาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจกันมันเป็นตัวที่เขาใส่น้ำหวานไว้ดู
คร่าวๆ
พวกน้ำหวานพวกอะไรนะ
เอาไว้เลี้ยงมดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอะไรนะเพราะว่าผมไปเปิดดูข้อมูลเขาก็จะปั้นพวกดินเหนียวพวกเป็นรูปมดเป็น
เอาไว้ใส่น้ำกินอ่ะ
ก็ปั้นตุ๊กตาปั้นรูปหลายอย่าง
อันนี้อยู่จังหวัดอะไรนะลุง
จังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ลพบุรีเหรอ
อำเภอเมือง
อืม
เป็น วิสาหกิจชุมชนเหมือนกันนะ
ลพบุรีแสดงว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกัน
ก็คนไปเขาก็เขาหยุดแค่วัน จะมีสินค้ามาขายเยอะไม่ว่าอะไรแล้วก็เปิดดูแล้ว
ครับ
มีข้อมูลก็เกี่ยวกับดินเนาะดินน้ำลมไฟมันจะเกี่ยวหรือเปล่า
อืม
ก็เลยแต่รูป รูปแบบนี้นะเราเจอมาหลายครั้งนะ ส่วนมากก็จะไม่ทิ้งศูนย์เนาะ ทั้งวันนี้ว่าถามว่าจะทิ้งเนี่ยหรือยังไง ก็ยังมีผู้หญิงปั้นอะไรกลมๆอยู่ข้างบนอยู่ ถ้าเป็นไปได้น่าจะศูนย์น่าจะขึ้นบนนะ
อืม
น่าจะบนเพราะว่าบนโต๊ะ
ล่างก็จะบอกสี่หกก็ถือว่าง่ายไปเลยอ่ะแบบนี้นะผมพูดให้ฟังเฉย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกนะ
ๆยังไม่ได้บอกนะ
<laughs>
ถ้าล่างมาออกสี่หกก็ถือว่าง่ายเพราะว่าตุ๊กตาสี่ตัว ตุ๊กตาสี่ตัวตุ๊กตาดินเผาอะ แล้วก็จะมีมดสองตัวมดก็มีมีหกขาหรือจะเบิ้ลนี่ที่ว่าอีกเรื่องหนึ่ง เบิ้ลก็น่าจะหกหก สี่สี่สี่หกอะไรแค่นั้นล่ะ นี่น่าจะเป็นโซนเลขล่างเพราะตำแหน่งเขาเคยเคยมีนะ
หวยออกวันพุธ
แต่ตำแหน่งนี้ก็ชอบออกเลขล่างนะช่วงนี้ เพราะทุกครั้งก็จะมีขวดโหล
ครับ
ขวดโหลมาก็ออกศูนย์มันวันนี้กลมๆไปอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
นะแต่ว่ามดกับหกขามาเป็นคู่เด่นอยู่แถวนี้ เขาจะเบิ้ลหรือจะ สี่กับหก จะเป็นคู่เบิ้ลหรือคู่คู่หูกันแบบนี้เรายังไม่รู้ นะครับอยู่ประมาณนี้ อันนี้วิจารณ์ไปก่อนนะ แต่การวางตัวเลขเราก็ว่าว่าเราต้องกระชับอีก นะครับอยู่ประมาณนี้ วันเกิดพระราชินีหนึ่งศูนย์จะ
อ๋อใช่
วันที่เท่าไหร่
วันที่สาม
วันที่สาม
สามมิถุนา
มิถุนา
โอ้
วันที่สามอืมเดี๋ยว อืม คือเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วหนึ่งสองก็ เชื่อมโยงพศยี่สิบเอ็ดแล้วก็น่าจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างนะ ผมไม่ต่อเบิ้ลสองซ้อนหรอก
ครับ
น่าจะเปลี่ยนนั่งเพราะว่า วันแม่บวกกับวันพศเกิดก็พศยี่สิบเอ็ดกับวันแม่ก็เข้ากันพอดี เป็นหนึ่งสองเนาะ อันนี้อาจจะเปลี่ยนอะไรนิดๆ ยี่สิบสามฝันว่าในนาฬิกาตียังไงเบื้องต้นนาฬิกาผมตีเก้าศูนย์นะ นะครับ ต้มหูหนึ่งคู่ซื้ออะไรเมื่อกี้ใครฝันว่าได้ทองหนึ่งก้อนนะ อ่าคอมเมนต์อยู่ผ่าน
นูชุมมีโชคนะ
ๆมีโชคละฝันตุ้มหู หนึ่งคู่ตุ้มหูก็นามห้านามหกก็ติดศูนย์อีก จะมาอีกหรือเปล่าห้าศูนย์หกศูนย์ไปเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปดู
โอ้ คุณนายมงคลฝันว่าเก็บทองก้อน
อ๋อ
หนึ่งอันหนักห้าสิบกรัมนั่นเห็นไหมห้าศูนย์แล้วมั้ง มีแววไหมถามว่ามีแววไหมเดี๋ยวผมก็แก้โจทย์ก่อนกำลังคิดโจทย์
มี
มันจะง่ายไปหรือเปล่า มาศูนย์หกแล้วออกห้าศูนย์ถามว่าเป็นไปได้ไหมได้อยู่ตรงนี้ได้ได้ด้วย ออกห้าศูนย์ได้นะงวดนี้นะเป็นไปได้ ถ้ายังมาต่อช่วงกันไปอีกงวดหนึ่งนะ นะครับ ตามหลักเขาก็ ตามเห็นกลุ่มตัวเลขโผล่โผล่หกตัวเดียวอย่างนี้ ตัวล่างอาจจะ อยู่ในสามตัวนี้หรอกมันกำลังมองมุมมองอยู่ นะครับ สามสามแปดมีไหมครับ อ๋อมันยังแปลไม่ได้นะผมถ้าไม่รู้ผมจะไม่พูดเท่าไหร่หรอกต้องรู้จริงๆตามสไตล์ผมเนาะ ฝันว่าได้จับของลับ มือก็ห้า ห้าศูนย์ได้ห้าหกได้ นะครับประมาณประมาณนั้น ของของผู้ชายใช่ไหมห้าหนึ่งจ้ะห้าหนึ่ง ถ้าผู้หญิงก็ห้าศูนย์ จับไปเจ็ดหรือเปล่า เออเห็นไหมสังเกตคนที่ฝันเกี่ยวกับอุจจาระนะผมว่าศูนย์มาก็มาจริงนะ อุจจาระห้องน้ำห้องส้วมอะไรแบบนี้เห็นไหมศูนย์มา อุจจาระเนี่ยส่วนมากจะติดศูนย์นะ แล้วถ้าศูนย์จะมาไม่มาก็รอคนฝันงวดนี้นะ ถ้าศูนย์มาก็น่าจะฝันเกี่ยวอุจจาระเปื้อนกางเกงเปื้อนอะไรแบบนี้อีกอะ เป็นสไตล์เดียวกันอยู่ประมาณ ห้าหกห้าแปดอืมมันก็ตัวเลขเยอะเนาะ สวัสดี นาราก๊อปปี้สวัสดีสุกัญญาฝันว่าหมาที่ตายไปเกิดเป็นเด็กผู้หญิง
มีหนึ่งอยู่แล้ว
หมาก็แปลอะไรไม่ได้ก็สี่หมาที่ตายคือตายคือศูนย์ เด็กผู้หญิงก็ มีศูนย์ มีสี่กับศูนย์ก็หนึ่งแค่นั้นละเนาะ สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์หนึ่งสี่อะไรแบบนี้ไปแค่นั้นล่ะ
อืม มีคนดูไหม
ครับ
อืมโอเค
สิทธิเจ็ดสามสามเจ็ดอืมงวดที่แล้วก็ดังมาก ไม่มาสักตัว
งวดนี้เริ่มดังแล้วเนี่ย มีแต่คนซื้อจากนี้
อาจารย์แม่ยังไม่โผล่เลยจ้ะเดี๋ยวขอขอเวลาสักนิดก่อนผม มันจะวางเลยหรือเปล่าเนี่ยนั่งคิดอยู่
<laughs> เอาอีกแล้วเหมือนวันนั้นเลย
อ่าแบบสดๆ
เหมือนวันนั้นเลย
คิดดูให้ดีก่อนดีกว่า
แต่ว่าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์ดีก็วางเลย
ไม่วันนั้นลุงบอกว่า วางไปเลยแหละไม่ต้องเคลื่อนเลย <laughs> ไม่ต้องคิดมาก
วางอะไรเดี๋ยววางธรรมชาติแล้วเนี่ย
วันนั้นก็วางธรรมชาติ
เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังเอาถูกไม่ถูกไปแก้ทีหลัง วางไปตามรูปเลยดีกว่าไหม ว่าจะไม่วางนะไปมาภาคบังคับ
น่าจะเปลี่ยนอาจารย์รองไหมแล้วก็อาจารย์แม่ทีหลัง
อืม อ๋อผมต้องเอาไปเขียนนี่แหละเอาไปตามรูปนั่นไปตามรูป ตุ๊กตามีสี่ตัว
อืม อ่ารู้สึกว่าสี่อยู่กลาง
แล้วอะไรจะอยู่กลางมัน อะไรเด่น ศูนย์เขาอยู่ ศูนย์นี่ต้องมีนะ กันเป็นลูกกันจะไปกันลอยไว้ โน่นไปโน่น ทิ้งไม่ได้คือคนสามคนเนาะ อืม
ใช่
คนสามคนคือทิ้งไม่ได้ คนสามคน เอาละเริ่มแล้วขาดสองตัวคืออะไร เดี๋ยวนะให้คิดก่อน ผมไม่รู้นะผมเขียนไปตามความรู้สึก แล้วก็ อืมจะมีตัวหนึ่งว่าเราจะเอาห้าหรือเจ็ดดีการจับมือเขาก็ชัดอยู่นะ ห้ากับเจ็ดเราจะเอาอะไรดี
ห้ามันมาเยอะแล้วงวดเมื่อกี้
เจ็ดเจ็ดเขาก็ไปอยู่กองหน้า เห็นไหม ยากยากอีกตัวหนึ่งเอายาก ผมก็น่ากลัวอยู่นะ ได้อยู่ห้าตัว
เจ็ด
เจ็ดก็เจ็ดเหรอ
เอาเจ็ด
เดี๋ยวนะ ปีที่แล้วออกเจ็ดสองนี่ มันต้องถอดจากบันไดด้วยนะนี่บวก ถามว่าจะเป็นตัวไหนแค่นั้น เจ็ดก็เป็นสามตัว เราจะเสี่ยงสามตัวนี้หรือจะเสี่ยงสามตัวกลุ่มแค่นั้นละ หกกับเก้านี้เราไม่ได้บวกทดให้เพราะว่าตาก็เด่นเนาะ เจ็ดคือการจับการจับบางครั้ง อันนี้เขาปั้นเนาะ เขาปั้นดินเหนียว จะใช้มือจับแต่มือก็มีห้าระหว่างห้ากับเจ็ดจะเอาอะไรเนี่ยตัดสินใจยากนะนี่ เราต้องรู้ตัวเลขเราถึงจะวาง แต่ปกติมันต้องเป็น อืม เสี่ยงห้าหรือเสี่ยงเจ็ดดีเนาะที่ห้าล้มอยู่แล้วดูสถิตินิดหน่อย ลักษณะนี้ก็จะมาไหม เดี๋ยวเวลาดูข้อมูลอีกนิดหนึ่งก่อนนี่แปลสดนะ แกะสดเลย เราเก็บข้อมูลอีกหน่อย ส่วนมาก ตำราก็ขีดใหม่ด้วยนี่
ไม่ใช่
ปีไหนเนาะหาเจอหรือเปล่าตัวใหม่ยังไม่คุ้น อืมแปลไปตามภาษาทื่อๆนี่แหละถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูก อืม เอาไงดีเนาะเนี่ย ระหว่างห้ากับเจ็ดจะเอาอะไรนี่ถ้าเราแปลผิดกับตรงนี้ก็คือผิดจะเอาเจ็ดคนยังชอบเจ็ดเลย ตัดสินใจยากนะเนี่ย ห้าเขาก็มาล้น ไม่วาง อันนี้ คือผมตัดสินใจตัวสุดท้ายวางไม่ได้ ไม่รู้จะเอาห้าการจับเอาเจ็ดไปไปไปตามตรงๆเลยเนาะ คือตอนแรกว่าจะไม่แปลเลยตัดสินใจยาก ตัวอื่นคือไปตามรูปเลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้ก่อน ผมก็ไม่รู้นะว่าหัวจะเป็นยังไง แต่เราแปลไปตามรูปประมาณนี้
อยากเห็นอาจารย์แม่ก็จัดไป
สวยมากเลย
เชียร์เช็คกันเยอะขนาดเรายังไม่ดูคอมเมนต์
เชียร์กันเยอะ
นะผมไม่รู้นะผมแปลไปอย่างนี้เลย
นี่ครับ บางทีดูก็มีความสุขได้ได้วางตัวเลขด้วยกันด้วยได้คิดด้วยกัน
ไม่เอียง ไม่เอียงใช่ไหมลุง
ไม่แน่
ไม่แน่หรอก
<laughs> ถ้าเอียงเป็นยังไง
ถ้าบางทีอาจจะสามตัวอยู่ในนี้แล้วก็ไม่รู้นะตามมุมมองอะ ความจริงผมจะชอบห้านะแต่ทำไมผมต้องไปวางเจ็ดด้วยงง อยู่เชียงอยู่ไหมอยู่บนบนหน่อยละผมว่าห้าศูนย์นะ ผมคิดว่าอยู่บนนะถ้ามา
งาม
ถ้าเกินเกินก็ไปอยู่สามตัวหัว ตามหลักอะ เดี๋ยวมันมีบรรทัดฐานของการดูอยู่แต่ว่าผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเจาะได้ไหม มันมีเทคนิคอยู่นิดหน่อยว่ามันจะไปได้หรือเปล่างวดนี้นะปกติผมชอบมากนะ แต่ว่าลองวางขัดใจตัวเองดูอะ เพราะว่าการจับเนี่ยบางครั้งเราก็พูดพูดออกทีไรมันก็ออกทุกทีเลขเจ็ดอ่ะมันรู้สึกจะเต็มมาก แต่มันอยู่กับวิการการมองมองขึ้นบนลงล่างเราเราจะเอาอะไรแล้วก็ มีประโยชน์ตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยจัดนะเพราะว่าผมนั่งมองแล้วก็ คุ้นๆนะตัวนี้นะ หลักสิบก็หลักร้อยเขาก็มาตรงแล้ว หลักหน่วย หลักหน่วยก็พอมองเขาออก หลักสิบก็พอมองเขานี่แหละตัวนี้มันจะมองง่ายแบบมองแบบ ทำทำไมผมถึงพลาดปีที่แล้วเนี่ยผมจะเก็บข้อมูลไว้อยู่ เดี๋ยวผมมาดูว่าเออปีที่แล้วออก เก้าเจ็ดสองนี่ทำไมเราถึงพลาดตรงนี้เราก็มาดูอ๋อเราพลาดตรงนี้ตรงนี้ ที่เลขก็มาตรงแล้วนะแต่เราพลาด ก็นี่แหละเก็บข้อมูลผมดูเริ่มพยายามจับหลายวันแล้วตรงนี้ รอเซนอีกนิดหน่อยก็น่าจะรู้ว่าอะไรเออประมาณนี้เนาะ เอาตามนี้ก่อน
อืม
แต่เพิ่งว่ากันที่แปล ทำไมถึงต้องแปลสี่หกหกสี่เพราะว่าหนึ่ง มดมีหกขาก็ตุ๊กตาอยู่สี่ตัวอยู่ในตำแหน่งน่าจะเป็นล่างนะเบื้องต้น
ครับ
เลย หมดแน่
สี่หกหกสี่น่าจะเป็นล่างนะ
อืม
อืม
แล้วที่เลขเหมือนก็เอ๊ะทำไมหลุดหลุดเป้าหรือเปล่าเลยเป็นเราไม่รู้นะแต่ว่าเราไปตามรูปเลย
ครับ
เพราะเราจะเน้นเพราะว่าสังเกตรูปช่วงช่วงช่วงที่อยู่ข้างล่างมันชอบเข้าบอกตรงมาหลายหลายงวดแล้ว เมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้ไอ้
ถาด
ถาดอยู่ข้างล่าง
ถาดแล้วเขาก็ไปคู่กับโคโคเก้าแต่ก็กลับหัวเป็นหกก็ถือว่าโอเค
โอ้
วันนี้ก็ จะบอกว่าออกสี่เก้าเนี่ย ว่าสี่หกสี่เก้าตัวเดียวกันเนาะ นะอยู่ประมาณนี้